สวัสดีค่ะ มาดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะ เริ่มกันที่บรรยากาศงานเลี้ยงของทัพนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยหลังเสร็จสิ้นปารีสเกมนะคะ ซึ่งเราได้มา 6 เหรียญทองนั่นเอง แล้วก็ต้องบอกว่าความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะคะ ซึ่งให้การสนับสนุนมาอย่างยาวนาน มอบเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬารวมกว่า 22 ล้านบาทค่ะ คุณภูริศ ภิรมย์ภักดี กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับฮีโร่พาราไทยหัวใจสิงห์ฉลองความสำเร็จนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเราหลังจากทำผลงานได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ เข้าร่วมมา 11 ครั้งเราได้มากที่สุดเลยค่ะ คราวนี้ 30 เหรียญรางวัลด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ค่ะในการแข่งขันที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยมีคุณปิติ ภิรมย์ภักดี กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด คุณวรวุฒิ ภิรมย์ภักดี กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด คุณรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์ผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารอาวุโส บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และร้อยโทนายนพ ภิรมย์ภักดี ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ร่วมให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมยินดีกับทัพนักกีฬาของไทยเราค่ะ ทางนี้ทางบริษัทสิงห์ได้มอบเงินอัดฉีดความสำเร็จให้กับนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลนะคะ เหรียญทอง 1 ล้านบาท เหรียญเงิน 500,000 บาท และเหรียญทองแดง 300,000 บาท รวมแล้วมอบวันนี้ค่ะ 15 ล้าน4แสนบาท โดยพี่แววสายสุนิจนะนักกีฬาประวัติศาสตร์ของไทยเราเจ้าของ 3 เหรียญทองฟันดาบบุคคลหญิง และ 1 เหรียญทองแดงประเภทเอเป้ทีมหญิง รับไปคนเดียวนะคะ3 ล้าน1แสนบาทขณะที่เจ้ากรพงศกรแปรยอผลงาน 1 เหรียญทองกับ 2 เหรียญเงินวีลแชร์เรซซิ่งรับไป 2 ล้านบาทค่ะ นอกจากนั้นสิงห์ยังมอบเงินรางวัลตอบแทนความมุ่งมั่นตั้งใจต่อการฝึกซ้อมการแข่งขันให้กับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ รวมทั้งหมด 157 คน คนละ 40,000 บาทค่ะ รวมยอดอัดฉีดเพิ่มเติม 6,280,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าการมอบวันนี้ค่ะ สิงห์มอบให้กับทัพนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่พาราลิมปิกปารีสเกม รวมยอดทั้งหมด 21,680,000 บาทค่ะ